เรามาดูร้านขายกบนะครับ มีน่องกบ อ่าน่องกบแล้วก็มีอั่วกบนะครับ
เอาอะไรดีคะ
อั่วกบขายยังไงครับ
อ่ะอันนี้
เอาสองสองใหม่
ไม้ละห้าสิบจ้า อันนี้ไม้ละสี่สิบพี่เอาไม้สี่สิบหรือห้าสิบ
อืม
ห้าสิบสองใหม่
แล้วน่องกบขายยังไงครับ
น้องกบไม้ละยี่สิบบาท
ไม้ละยี่สิบ
ไหนเอาเงินให้เพื่อนเอา
อันนี้เป็นกบอะไรครับพี่ กบเลี้ยงหรือกบท้องนาครับ
จ้ากบเลี้ยง
กบเลี้ยงจ้า
อ๋อ
กบนามันไม่มีแล้วทุกวันเนี้ย
เอาไปฝากผู้เฒ่าอยู่บ้าน
แล้วอันนี้คือพี่ตอนเราเราราดอะไรครับวันนี้
นะ
เราทาอะไรครับ
ทาพริกหยวกที่พริกสดอ่ะ
กินแล้วมันจะเผ็ดๆเหรอครับ
ไม่เผ็ดหรอก ก็นิดหน่อยเผ็ดนิดหน่อย
อ๋อนี่
ทาเพื่อให้มีสีสันเราไม่เราไม่ใช้สีจ้ะ
อืม
ให้แดงมีสีสันพริกหยวกปะป่นปั่น
อันนี้ นี่สีสันของคุณ อ๋อพริกหยกพริกหยกปั่นนะครับ
จ้า
อันนี้ขายกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ขายตั้งแต่ หนึ่งโมงถึงห้าโมงครึ่ง ถึงห้าโมงครึ่งก็หมดแล้ว